สวัสดีครับพบกับผมนะพี่โมสดชื่นนะสวัสดีเพื่อนชาว Facebook Fanpage ทุกท่านด้วยแล้วกันเนี่ยสำหรับวันนี้ครับพบกับผมนะพี่โมสดชื่นเหมือนเดิมนะครับยกฟุตบอลมาให้4คู่เหมือนเดิมครับสำหรับค่ำคืนนี้เนี่ยสำหรับเมื่อวานใครที่ตามกันก็ขอคำแสดงความดีใจด้วยแล้วกันเนี่ยที่ทิ้งตัวเน้นไว้2ตัวในครอบครัวก็สดชื่นกันไปเนาะนะครับใครที่อยากได้ครอบครัวแบบนี้หรือว่าอยากจะได้ตัวเน้นแบบนี้เนี่ยเข้าไปในครอบครัวแล้วครับนะมีทางเข้าไว้อยู่เนี่ยไปที่หน้าลิงก์หรือว่าจะแอดนะครับ MO13 ตัวก็ได้เนี่ยสำหรับวันนี้ครับพี่โมนะครับนะยกมาให้4คู่เหมือนเดิมใครพร้อมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกันเดี๋ยวสำหรับคู่แรกนะเป็นด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาอย่างด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับนะน้องเก่าเจอน้องใหม่เนี่ยจะเตะกันเวลา 01:45 นเนี่ยเป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับที่เปิดกำแพงกั้นมาที่ครึ่งช่วงตัวเนี่ยให้ดูดีกว่าทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเลยนะครับคืนนี้นะแต่ว่าผลงานที่เคยเจอกันมาจะออกในทิศทางที่จะสูสีขึ้นด้วยนะเพราะว่าผลงาน3เกมหลังเนี่ยแบ่งชนะกันไปอย่างละเกมแล้วก็เสมอไป1เนี่ยค่อนข้างจะออกที่จะสูสีกันไปนะแต่ต้องบอกว่าผลงานในเกมที่แล้วเป็นด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์นะบุกไปนะพ่ายแพ้ทางด้านอาร์เซนอลไปในการส่วนด้านเชฟฟิลด์เนี่ยเปิดบ้านแพ้ให้ทางด้านคริสตัลพาเลซไปในเปิดหัวฤดูกาลเกมแรกนั่นเองนะถ้าจะให้มองในค่ำคืนนี้นะครับออกจะสูสีกันแบบนี้ผมเชื่อได้เลยนะครับวันนี้เชฟฟิลด์บุกมาไม่แพ้นะครับใน1ตัวแรกนั่นเองขอยืมเป็นด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับนะส่วนตัวที่2นะเป็นด้านเวดัมเบแมนนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมีอย่างด้านเบลเยียนมิวนิกครับนะแชมป์เก่าจากด้านบุนเดสลีกาเนี่ยเปิดหัวมาเกมแรกนะเป็นด้านแชมป์เก่าเลยนะครับจะมาเยือนด้านเนี่ยเบรเมนนั่นเองเนี่ยเปิดกำแพงกั้นมาที่ 1.75 ให้ดูดีกว่าทางด้านเบรเมนนั่นเองนะครับถือว่าน่าจะสูงเกินไปไหมผมบอกว่ามันไม่สูงเกินไปเลยนะครับได้หน้าเป้าอย่างด้านเฮอริเคนเนี่ยตัวทำประตูตัวจบสกอร์แบบนี้นะครับผมเชื่อได้เลยค่ำคืนนี้มีถึง2ประตูแน่นอนสำหรับนะ1เกมเปิดฤดูกาลแบบนี้ขอยืมทางด้านไบเยิร์นมิวนิกครับเนี่ยส่วนคู่ที่3เนี่ยเป็นด้านมายองกาเนี่ยจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนด้านบิยาเลอัดนั่นเองนะเป็นด้านลาลิกาสเปนในคู่นี้เตะเวลาเที่ยงคืน30 นาทีเนี่ยเป็นด้านบิยาเลอัดนั่นเองนะที่มันเยือนแล้วก็เปิดแบบการมาที่ปอปาตากลมให้ดูดีกว่าทางด้านมายองกาเองเนี่ยถ้าว่าผลงานดูรวมแล้วที่เคยเจอกันมาเนี่ยเป็นด้านมายองกาเองเนี่ยทำผลงานได้ดูดีกว่าด้วยนะกับ2เกมหลังที่เคยเจอมาเป็นด้านมายองกาเก็บชัยชนะไป2เกมรวดเลยชนะไปกลับเลยวันนี้ถ้าจะให้ผมยืนเนี่ยวันนี้ขอยืนเป็นด้านมายองกาผมเชื่อว่าพาลองอย่างด้านมายองกาเล่นในบ้านไม่เจ็บตัวแน่นอนครับ ส่วนตัวท้ายเป็นด้านลีดยูไนเต็ดครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านเวสต์บอมบิชนั่นเองนะครับสำหรับคู่นี้ครับเป็นบอลด้านแชมเปี้ยนชิพนะครับเตะเวลา 02:00 ตรงเนี่ยเป็นด้านลีดยูไนเต็ดเองนะครับที่ตกซ้ำชั้นลงมาแนวแล้วก็เปิดแบงการมาที่ 0.75 ให้ดูดีด้านเวสต์บอมนั่นเองนะผมเชื่อได้เลยว่าค่ำคืนนี้นะครับลีดนะตัวนักเตะต่างๆยังไม่กลับมาเนี่ยฟอร์มยังไม่คืนทีมเนี่ยวันนี้ขอยืมเป็นด้านเวสต์บอมบิชก่อนแล้วกันวันนี้นะครับ วันนี้ขอยืมด้านเวสต์บอมบิชครับส่วนตัวนี้ของผมในค่ำคืนนี้ขอยืมเป็นด้านบาเยิร์นมิวนิกครับวันนี้จะเป็นตัวเน้นของพี่โมในค่ำคืนนี้ครับว่านะครับตัวเน้นในค่ำคืนนี้ขอยืมเป็นด้านบาเยิร์นครับ เนี่ยสำหรับใครที่ต้องการเนี่ยอยากกินลิ้มรสความสดชื่นแบบนี้ในครอบครัวสดชื่นของเรามีให้รับชมกันอยู่เนี่ยฝากด้วยเนี่ย @mo13 ตัวสำหรับวันนี้พี่โมชื่นขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ